ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการบิ๊กสกูตเตอร์ในประเทศไทย มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง SYM Kymco และ Zontes ที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะทำการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์ในประเทศไทย เรื่องราวไปถึงไหนแล้ว อยากให้มีการรายงานข่าวอย่างต่อเนื่องจนถึงวันเปิดตัวสำหรับ SYM แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของไต้หวัน ที่ผมเคยรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้ว่ากำลังเตรียมแผนจะบุกตลาดบิ๊กสกูตเตอร์ในประเทศไทย ก็ปรากฏว่าขณะนี้กระแสข่าวมีการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะว่า SYM นั้นจะยังไม่มีการเปิดตัวบิ๊กสกูตเตอร์ในเมืองไทย ช่วงปีพ.ศ. 2567 นี้อย่างแน่นอน ยังไม่ทราบครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นกับ SYM ทำให้แผนการเปิดตัว Big Scooter ต้องหยุดชะงักไป ในขณะที่ Kymco แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังของไต้หวันอีกยี่ห้อหนึ่ง จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า Kymco นั้นจะเดินหน้าบุกตลาดรถมอเตอร์ไซค์ในเมืองไทย ด้วยการเปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้า คาดว่าอีกไม่กี่เดือนนับจากนี้ไป เราจะได้เห็น Kymco เดินหน้าบุกตลาดอย่างจริงจัง แต่ว่าในส่วนของ Big Scooter นั้น ยังไม่มีการเปิดตัวในเมืองไทยช่วงปีพ.ศ. 2567 นี้อย่างแน่นอน แต่สำหรับ Zontes แบรนด์มอเตอร์ไซค์ชื่อดังจากประเทศจีน ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยช่วงเวลาหนึ่ง โดยเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยในช่วงงาน Motor Expo 2018 แต่หลังจากทำตลาดไปได้เพียงแค่ปีเศษๆประเทศไทยของเราก็เจอปัญหาโควิด -19 ระบาดไปทั่วประเทศ ส่งผลให้ Zontes ไม่สามารถทำตลาดได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายต้องยุติการจำหน่ายไปอย่างน่าเสียดาย มาถึงวันนี้ Zontes กำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง โดยมีผู้จัดจำหน่ายรายใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทน และแผนการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์2รุ่นแรก คาดว่าจะเป็นรถแบบบิ๊กสกูตเตอร์ไม่ใช่แนวทางของสปอร์ตเหมือนในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมา เพราะว่าขณะนี้กระแสของบิ๊กสกูตเตอร์มาแรงกว่าสปอร์ตครับ รุ่นที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในเมืองไทยรุ่นแรกก็คือ 350e ที่ทุกท่านกำลังชมภาพอยู่ในขณะนี้ มันคือบิ๊กสกูตเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ 350 ซีซี สูบเดียว Single Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุดที่มากกว่าบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใดๆ 36.7 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 38 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาที ให้พลังอัตราเร่งและความเร็วสูงสุดที่เหนือกว่าบิ๊กสกูตเตอร์ทุกรุ่นในประเทศไทย อัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่ที่ 28.5 กิโลเมตรต่อลิตร มันโดดเด่นด้วยรูปแบบดีไซน์ที่มีความสวยงามล้ำสมัย ระบบไฟ LED รอบคัน โดยไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED จำนวน 6 ดวง พร้อมไฟ DRL สีน้ำเงินและสีขาว ไฟท้าย LED ไฟเลี้ยวหลังก็ LED เช่นกัน เป็นไฟวิ่งแบบรถยนต์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ TFT ปรับได้ 4 รูปแบบ มีทั้งโหมดกลางวันและโหมดกลางคืน เชื่อมต่อกับมือถือด้วยแอปพลิเคชันอัจฉริยะ เชงฉี Smart Application กุญแจแบบ Smart Key รุ่น 3.0 กันน้ำ IP67 มี 2 โหมดขับขี่ ก็คือโหมด Comfort และโหมดสปอร์ต จุดเด่นของ 350e รุ่นนี้ก็คือว่า เวลาผู้ขับขี่ต้องการแซงแบบฉุกเฉิน ต้องการแซงแบบเร่งด่วน เมื่อบิดคันเร่งถึง 7,000 รอบต่อนาที โหมดเครื่องยนต์จะปรับเป็นโหมดสปอร์ตให้โดยอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มพลังอัตราเร่งในช่วงเร่งแซงให้เฉียบขาดมากที่สุด มี Traction Control เป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดรถ บังลมหน้าแบบไฟฟ้า ช่องเก็บของคอนโซลด้านหน้าซ้ายขวามีขนาดใหญ่ ขณะที่กล่อง U-Box ใต้เบาะนั่ง ก็มีขนาดใหญ่มาก สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบไซส์ XXL ได้ถึง 2 ใบ เบาะนั่งสูง 770 มิลลิเมตร คนเอเชียสามารถขี่ได้อย่างสบายๆครับ ถังน้ำมันจุ 16 ลิตร น้ำหนักรถโดยรวมอยู่ที่ 203 กิโลกรัม ดิสเบรกหน้าเดียวของนิชิโตะ Radial Mount 4 ลูกสูบ มาพร้อมกับเบรก ABS ของ Bosch ดิสเบรกหลังก็มี ABS เช่นกัน ยางหน้าขนาด 120/70 วงล้อ 15 นิ้ว ยางหลัง 140/70 วงล้อ 14 นิ้ว จุดเด่นที่ผมชื่นชอบเป็นอย่างมากก็คือ มีการติดตั้งระบบการตรวจสอบแรงดันลมยาง โดยใช้ชิปจากประเทศเยอรมนี ตรวจวัดด้วยความแม่นยำสูง ถ้าลมยางอ่อนเกินไปหรือแข็งเกินไป จะมีสัญญาณเตือนกระพริบที่หน้าจอ และมีสัญญาณเตือนยางรั่ว เตือนอุณหภูมิของยางที่สูงเกินไป ป้องกันยางระเบิดครับกำหนดการเปิดตัวของ Zontes 350e อย่างเร็วสุดก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้ หรืออย่างช้าไม่เกินไปกว่าเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 Zontes จะเปิดตัว 350e ด้วยราคาเท่าไหร่ ดูจากสเปคของตัวรถแล้วต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดา ราคาที่ประเทศจีนอยู่ที่ 30,800 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 150,000 บาท ถ้า Zontes สามารถเปิดราคา 350e ในเมืองไทย เท่ากับที่เมืองจีนก็คือ 150,000 บาท ก็จะถูกกว่า Forza 350 ถูกกว่า XMAX 300 หลายหมื่นบาทครับ แต่ถ้าหากว่า Zontes ในเมืองไทยตั้งราคาแพงกว่านี้ ขึ้นไปใกล้เคียงกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ของญี่ปุ่น โอกาสในการขายและทำตลาดก็จะยากขึ้นไป ต้องมารอดูครับว่า ผู้จัดจำหน่ายรายใหม่ของ Zontes ในเมืองไทย จะสามารถกดราคา 350e ไว้ได้ที่เท่าไหร่ อีกไม่ถึง1เดือนข้างหน้า เราคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ